สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่ เย่สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่เลยครับผมกับงาน chodo A นะครับ volume ที่2นะครับใน part ที่2สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆนะครับผมก็ใน part แรกนะครับก็รีวิวไปแล้วเรียบร้อยสวยงามนะครับโอ้เซโร่เนี่ยสวยงามหล่อมากๆเลยนะครับที่นี่มาที่ part ที่2นะครับก็จะมี เซโร่อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นเซโร่ในรูปแบบที่เป็นแบบใส่ชุดเกราะเนาะที่เป็นชุดเกราะแบบฝึกหัดของเขาแล้วก็มีอุลตร้าแมนเลโอนะครับแล้วก็มีเจ้าอุลตร้าเลกูลอสนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะครับ packaging จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าชุดนี้นะฮะนี่เลยครับเพื่อนๆโอ้โห สวยงามเว้ยฮะ ผมชอบ packaging ในชุดนี้จังเลยนะเขาทำออกมาได้แบบสีสันสวยนะครับผมมันขับด้วยความที่แบบว่าพื้นมันเป็นสีทองเนาะมันขับให้เจ้าตัว product เนี่ยนะครับมันเห็นชัดเจนโดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็นตัวอุลตร้าแมนนะเห็นชัดเจนมากๆนะครับแพ็กเกจก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆนะไม่มีอะไรเลยนะครับก็ปกติทั่วไปของงาน chodo เนาะนะครับผมแล้วด้านหลังก็โดนปิดไปด้วยแบรนด์ของอะไรสักอย่างซึ่งเห็นแล้วแบบแหมปิดซะหมดเชียเอาซะไม่เห็นอะไรสักนิดเลยนะใจร้ายจริงๆหน้าตีจริงๆนะลุงบันไดเนี่ยนะครับผมนี่โอ้โหชุดนี้สวยนะครับชุดนี้เป็นชุดแบบทีเด็ดอะนะครับครูมวลเอาเก็บไว้สุดท้ายนะสำหรับ part ที่2นี้นะครับโดยเฉพาะเลโอกับเจ้าเลกูลอสเนี่ยครูมวลชอบอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆ packaging ก็ทั่วไปเนาะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่านะครับครูมวลตื่นเต้นนะครับอยากจะเล่นแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็มาลุ้นมาพร้อมกันว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับ จะหล่อไหมจะมีแผลหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ครูมวลกลัว ครูมวลกลัวเดียวคือกลัวตรงหน้านะครับหน้าของเลโอกับเลกูลอสจะมีแผลไหมเซโร่เนี่ยจะเป็นอะไรช่างมาเลยครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตัวเนี้ยนะครับผมจะขาหักก็ได้ผมก็ไม่ซีเรียสแต่ว่าเลกูลอสกับเลโอครูมวลขอหน้าหล่อๆขอหน้าสวยๆนะอย่าให้เป็นอย่างเจ้าเซตนะที่ว่าแหมมีแผลตรงใต้ตาแบบแผลเบลอเลยนะครับหวังอย่างนั้นเลยนะฮะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงเนาะโอเคเพื่อนเดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะจ๊ะโอเคนะครับมีทั้งหมด3กล่องนะฮะ3กล่องนะครับเอาตัวไหนก่อนดีเดี๋ยวเอาเจ้าเซโร่ตัวกลางก่อนเลยเนาะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป unbox กันจ้า มาโอ้ยคุณมนตื่นเต้นนะเนี่ยนี่นะครับผมกับเจ้าเซโร่นะครับผมที่ เป็นชุดเกราะนะครับที่เป็นชุดเกราะแบบฝึกฝนของเขานะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นคอนเซปต์มาจากอุลตร้าแมนสวมเกราะก็ได้นะครับมาเพื่อนๆเรา unbox กันเลยจ้ะ มาฮะเรามาโบ๊ะบ้ากันนะครับผม เฮ้ยซุป นี่เลยครับเพื่อนๆนี่มาแล้วนะครับโอ้มีมาให้2หัวด้วยนะฮะผมนี่นะครับมีหัวนี้แล้วก็มี1หัวนะครับมีหัวแบบตอนที่แบบว่าตามีไฟกับตาไม่มีไฟนะครับสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยว่าไปว่ามาเนี่ยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปคุณมนขออนุญาตนะครับเริ่มที่เป็น พี่ใหญ่นะครับผมอุลtraman เลโอนี่ตัวโปรดของคุณมวลนะจ๊ะมาโบบะ บึก แกะกันอย่างเดือดนะฮะผมโหด ชวับ นี่ครับผมโอ้ยมีเปลวไฟให้ด้วยนี่นะครับ ไฟนี้เนี่ยดูใส่ที่ส่วนที่เป็นเท้าซะมั่งว่าเลโอชอบเตะเป็นไฟนะให้ดูจากตรงนี้สวยอยู่นะเนี่ยโอ้โหคาร์เลเตอร์เมอร์ใส่กิ๊กเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวันขอลุ้นหน้าก่อน ขอลุ้นหน้าก่อน เฮ้ยหน้ารอหน้ารอหน้ารอไม่มีแผลใดๆนะจ๊ะ มันต้องอย่างนี้สิจ๊ะมันต้องอย่างนี้สิจ๊ะโอเคนะครับผมหน้ารอเพื่อนๆรอดไปนะจ๊ะอ่ะเราไปหนึ่งตัวครับ กับเจ้าเลกูลอสนะฮะนี่สวยงามนะแพ็กเกจเขานะ แจ๋วแจ๋วเอามา โบบากันเลย โบบา นี่ไง ไป ชวบ เลกูลอสก็สวยเลกูลอสก็มีเปลวไฟมาให้เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน มีเปลวไฟมาให้ด้วยรู้สึกจะเป็นส่วนที่เป็นหมัดใช่ไหม มาลุ้นหน้ากันเพื่อนๆมาลุ้นหน้ากันหน้ารอไหมหน้ารอไหมหน้ารอไหม แวบ โอ้โหหน้ารอกริปหน้ารอกริปนะจ๊ะโอเคเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับก็มีทั้งหมด3ถุงนะฮะมือหนึ่งนะจ๊ะ ทีเด็ดเลยนะเนี่ย นี่นะครับผม3ถุง แจ่มๆนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวคุณมวลต้องขออนุญาตนะครับไปแกะแล้วก็ไปประกอบก่อนนะครับแต่เดี๋ยวจะเอาน้องๆเนี่ยไปอาบน้ำด้วยนะแต่มารอดูนะครับว่าเวลาน้องอาบน้ำแล้วประกอบแล้วเนี่ยนะครับมายืนคู่กับฐานไดโอเฟี้ยวๆเนี่ยจะหล่อขนาดไหนนะจ๊ะเดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวกลับมาครับเฮ้ยไป มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้ย เป็นยังไงล่ะครับเพื่อน ตบเข่าชาดเลยนะครับผมต้องตบเข่าชาด อะไรจะสวยงามขนาดนี้ โอ้ยตายแล้ว โอ้โหเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับผมกับอุลตร้าแมนเลโอแล้วก็เจ้าเลกุลอสนะครับแถมมาด้วยอุลตร้าแมนเซโร่ ตรงนี้จะเสียงแผ่วๆนิดนึงนะครับโอ้โห เพื่อนๆจ๋าเป็นไงฮะโอ้โหสวยงามมากๆนะครับผมพอเอามาประกอบแล้วนะครับพอมาเช็ดกับน้ำยาฟุ้งฟิ้งแล้วเนี่ยนะครับแล้วพอเอามาเล่นกับฉากไดโอแบบนี้นะเพื่อนๆนะเอาเรื่องนะมันเอาเรื่องนะครับผมสวยงามมากๆเพื่อนๆดูสิครับ รายละเอียด detail มันบ้าบอคอแตกมากนะครับผม คือ detail มันบ้าบอคอระฆังข้างฝามากนะครับโดยเฉพาะเจ้าเลกูลอสนะเพื่อนๆนะครับรายละเอียดดีมากๆนะครับรายละเอียดดีจัดๆนะครับ แล้วก็การสกรีนนะตามลายตามตัวนะทำออกมาได้ work มากๆนะครับโอ้โหเจ้าเลกูลอสผมตัวนี้หล่อมากเว้ยคงมวลปลื้มนะครับแล้วก็เลโอตัวนี้ก็เท่มากๆโอ้ยนะครับผมสวยงามนะครับสำหรับเลโอนะฮะสวยงามแล้วก็ มัน ยังไงเดียมันหล่ออ่ะมันไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วนะครับส่วนเซโร่ก็ตามเรื่องตามราวเนาะก็เท่กันไปตาม step ของเขาแหละ นะครับอ่ะโอเคนะเพื่อนนะโอ้โหสวยงามมากเลยว่ะ เดี๋ยวครูมวลนะครับต้องขออนุญาตนะครับพูดถึง detail นะครับเดี๋ยวขอพูด detail ไปทีละตัวนะครับเดี๋ยวครูมวลขอเริ่มจากอะไรก่อนดีครูมวลขออนุญาตเริ่มจากเลโอก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยตามมันเป็นเซโร่แล้วค่อยเป็นเลโกลอสปิดท้ายเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึง detail นิดนึงนะจ๊ะ แวบโอเคนะครับ เรามาพูดถึง detail นะเพื่อนๆนะครับครูมวลขออนุญาตเริ่มจากพี่ใหญ่นะครับเลโอของเราก่อนเลยนะครับสำหรับพี่ใหญ่เลโอของเรานะเพื่อนๆนะนี่เลยครับผมโอ้โห หล่อมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนเลโอตัวนี้นะเพื่อนๆนี่เลยครับผม งาน chodo A ชุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ทำออกมาได้โอเคนะครับผม detail ต่างๆงานปั้นการลงสีนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเลโอนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับตัวนี้สวยงามนะครับไม่มีแผลนะครับไม่มี จุดที่ลงสีเลอะหรือว่าอะไรยังไงเลยนะครับเท่าที่มองจากตรงนี้นะตัวนี้ผมโชคดีนะครับ work และที่สำคัญนะจ๊ะเพื่อนๆหน้าของอุลตร้าแมนเลโอผมหล่อมากๆนะครับโอ้ยหน้าสวยจังเลยอะนะครับผมหน้านี่แบบ เงางามมีประกายดีจังเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะฮะตาก็สวยเพื่อนๆนะครับตาแบบเป็นตาเคลียร์ใสแล้วก็อีกอย่าง คือที่ผมชอบตรงหน้าอันนี้มากๆเพราะว่า บางทีเนี่ยเพื่อนๆนะ มันจะชอบมีแบบยังไงดีอะการลงสีอะไรแบบนี้มันจะชอบแบบ มันลงสีไม่พอดีเลอะบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไอตามตาตามอะไรเนี่ยนะครับเพราะเลโอในตาเขาเป็นเหลี่ยมเนาะบางทีเนี่ยอาจจะลงมาแบบว่าไม่ค่อยคมไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ยนะคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะครับที่ผมบอกว่าอยากได้หน้าหล่อๆเนี่ยนะครับผมกลัวตรงนี้แล้วก็เวลาถ่ายภาพเนี่ยเพื่อนผมต้องการให้แบบภาพออกมาถ้าแบบหน้าของเฮียเขาหล่อไงนะครับนะครับตัวนี้หล่อนะครับถูกใจเลยนะครับผมสวยมากนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเลโอตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่ง character นะครับที่เป็นอุลตร้าแมนอีกหนึ่งตัวที่เป็นขวัญใจของครูมวลนะสำหรับอุลตร้าแมนเลโอนะฮะโอ้ยตัวนี้สวยงามนะครับโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยสวยมาพร้อมกับ body ใหม่นะครับ body ใหม่นี่แบบ แจ่มเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยมันบิดนะครับมันบิดมันขยับสนุกดีนะเนี่ยนะครับมันเอี้ยวตัวมันยกแขนมัน กระโดดเตะมัน อะไรพวกนี้มันทำท่าได้หลากหลายมากเลยสำหรับ body ใหม่นะครับแล้วก็มันก็ขยับได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับผมแจ่มเลยนะครับในสเกลที่มันแบบว่าตัวกระจึ๋งหนึ่งอะเนาะ1:18เองนะฮะแต่ว่าการขยับอะไรต่างๆนี่คือแบบสนุกอะแล้วก็สวยด้วยนะครับลงสีก็ดีนะครับโอ้ยสีเงินที่เขาลงมาเพื่อนๆมันลงสีเอามาได้แบบเงินเงาสวยมากๆนะครับโอ้ยสำหรับเลโอตัวนี้ผมคือรอดนะจ๊ะถูกใจคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็กำไลแขนนะครับมีครบทั้งสองข้างแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นกำไลตรงต้นแขนนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับผมที่เป็นสีทองที่เอาไว้เก็บผ้าคลุมอันนี้ ก็ลงมาสวยงามนะครับแจ่มไปเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้ยสวยงามนะครับจากอุลตร้าแมนเรโอนะจ๊ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูดิว่าของที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเอาเรโอนอนก่อน ก็จะมีมือนะเพื่อนๆนะ นะครับมือนะครับที่แถมมาให้เยอะแยะมากมายนะครับเอาไว้แบบ ตั้งท่าตั้งทางนะครับมีปล่อยแสงมีท่าแบบกำลังแบบตั้งรับเลยของเฮียแกนะครับผมแล้วก็จะมีเปลวไฟนะครับนี่เปลวไฟทำสวยมากเลยนะเพื่อนๆนะเป็น part ไฟนะครับเหมือนเอาใส่ตรงส่วนที่เป็นเท้าใช่ปะนี่เขามีล็อกมาให้เลยนะเนี่ยฮะ เนี่ยเอาไว้ใส่ตรงเป็นเท้าแบบนี้ตอนที่เลโอกำลังแบบ kick แบบเลโอ กระโดดเตะนะครับผมไม่รู้ว่าเลโอไอ้ท่านี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขามีส่วนที่ล็อกมาให้ด้วยเลยนะครับว่าใส่แบบนี้นะใส่แบบนี้นะเด็กๆอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> นะครับเนี่ยนะครับกระโดดเตะนี่ครับ เฟี้ยวไปเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ยเลโอ kick นี่อย่างนี้เลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ย part ใส่ก็ทำมาสวยนะ work นะครับแล้วก็ของที่แถมมาในกล่องที่เป็นกล่อง part นะเพื่อนๆนะก็จะมีนะครับกระบอง2ท่อนของเลโอนะครับซึ่งโผล่มาแค่ตอนเดียวแล้วโผล่มาแค่แวบเดียวนะครับไม่น่าเชื่อมันจะกลายเป็นกิมมิคของเลโอได้ในแค่นี้เองแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นกระบองด้วยนะมันเป็น ไอเตาใช่ไหมเตา อะไรอ่ะที่มันนั่นแหละที่มันมีควันออกมานะครับเฮียแกเขาไปเล่นๆไปท่าได้มันกลายเป็นกระบอง2ท่อนแล้วก็มือนะครับเนี่ยสำหรับตัวเลโอเพื่อนนะของที่แถมมาก็จะประมาณนี้แล้วก็โอเคมากๆนะฮะสวยงามถูกใจคุณมวลมากๆเลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเลโอตัวนี้สำหรับงานโชโดเอนะครับใน volume ที่2นะครับใน part ที่2ที่มีอุลตร้าแมนเลโอนะครับเป็น พระเอกด้วยนะในสำหรับวันนี้นะ ถูกใจคุณมนจริงๆนะครับคือเลโอเนี่ยคุณมนชอบอยู่แล้วนะแหมแล้วยิ่งทำออกมาแบบนี้ก็ยิ่งถูกใจเข้าไปใหญ่นะครับนี่ตอนนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมรอแอตตาเลยเนี่ยว่าแอตตาจะมาเมื่อไหร่เนาะเลยเนี่ยรอแอตตาเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะทำแอตตาออกมาจ้าเลยอะนะครับผมอยากได้แอตตาเลยนะฮะเพราะว่ามันก็ต้องมาคู่กันเด็ใช่ไหมพี่กับน้องอะมันต้องมาคู่กันเด็ ไม่ได้นะครับแหมทำมาสักทีเถอะนะครับจะเล่นในตัวเก่ามันก็เป็น body เก่าซึ่ง body เก่าผมไม่ค่อยชอบตรงท้องมันคือมันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วมันไม่ค่อยสวย นะฮะผมเลยแบบเดี๋ยวรออันใหม่แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเลโอตัวนี้ก็ผ่านแล้วก็สวยงามมากๆหล่อเกินสำหรับตัวนี้นะจ๊ะเรามาดูตัวต่อไปครับผมอุลตร้าแมนเลโอไป มาครับเพื่อนๆสำหรับตัวต่อไปครับก็เป็นอุลตร้าแมนเซโร่นะครับในเวอร์ชั่นที่สวมเกราะนะครับเป็นชุดที่เฮียแกโดนพันธนาการนะครับให้แบบฝึกฝนอย่างหนักนะครับโอ้จะเปรียบเป็นดราก้อนบอลนี่ก็เหมือนโงกุลสมัยที่ไปอยู่กับท่านอะไรนะ ท่านอะไรสักอย่างที่คล้ายๆกับแมลงอะนะครับที่ไปฝึกตัวที่แบบว่าไปเหยียบแล้วแบบนะเดินแบบว่ามันเดินลำบากอะไรพวกนี้นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ละนะครับนี่นะครับ อุลตร้าแมนก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยพวกโดนใส่เกราะนะฮะ แต่พอมันเป็นเกราะปุ๊บเพื่อนๆเรียบร้อยครับติดเห็นไหม <laughs> ติดเลยครับนี่ครับติดเลยครับแงกเลยครับติดแงกเลยครับนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ ขยับไม่ได้นะฮะ ขยับไม่ได้เลยครับเนี่ยหมุนเหมือนได้อยู่นะครับแต่ว่าอ้าแขนสุดได้แค่นี้เองนะครับติดเลยเรียบร้อยป๊อกแป๊กนะครับแต่ detail รายละเอียดเขาทำออกมาได้ดีนะสำหรับตัวนี้นะครับเขาปั้นออกมาได้ work มากๆนะครับเนี่ยเขาปั้น detail มา work นะครับแล้วก็สวยนะครับแล้วก็ปั้นออกมาได้เหมือนอุลตร้าแมนเซโร่ดีนะครับชอบนะครับปั้นออกมาดีนะครับแต่ลงสีก็อย่างที่บอกครับงาน chodo อะไรพวกนี้มันก็จะลงแค่ครึ่งเดียวเนาะนะครับผมเนี่ยนะครับมันก็จะติดเกาะนะครับผมเนี่ยติดแต่ก็พอที่จะเอามา act ท่า action ได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะทำได้เพื่อนๆนะครับผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเรานะครับว่าเราจะเอาไป act ยังไงทำท่ายังไงอะไรยังไงนะสำหรับตัวนี้ก็สวยนะครับลงสีมาดีนะครับอุลตร้าแมนเซโร่เนี่ยผมก็มีครบแล้ว <laughs> ผมเป็นพวกบ้าเซโร่นะครับก็มีให้มันครบแต่ผมแปลกใจอย่างทำไมถึงไม่เป็นอุลตร้าแมนเซโร่ในเวอร์ชั่นที่อยู่ใน The Movie อันใหม่กลับไปเป็นเซโร่ในตัวที่แบบเป็นเวอร์ชั่นแรกอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสอุลตร้าแมนThe Movie อันใหม่เนี่ยไออะไรตอนใหม่อะนะครับมันมันมากนะครับแล้วก็มันกระแสดีมากแล้วผมก็ชอบดูนะครับดูไปแล้วผมรู้สึกติดใจและสนุกมาก สำหรับของเล่นตัวนี้นะเพื่อนๆนะเขามีของแถมมาให้เยอะมากนะครับมีนี่ด้วยครับมีหินก้อนเบ้อเร่อเลยครับแล้วก็มีมือนะครับมีมือให้เปลี่ยนแล้วก็มีหัวนะครับอีกหนึ่งหัวมาให้เนี่ยหัวหนึ่งหัวนี่สวยนะเนี่ยนะครับหัวหนึ่งหัวนี่งามเลยนะฮะเป็นหัวที่เอาไว้สำหรับตอนแบบเปิดไฟตอนนี้เฮียเขาแบบของขึ้นนะครับก็จะเปิดไฟตาฟึ้งแล้วก็อาจจะแบบกระโดดเตะแรงขึ้นหรืออาจจะแบบตอนที่แบบเกาะแตกปึ้งใช่ไหมโอ้โหเฟี้ยวเลยนะครับนี่ไอ้ตรงที่เป็น ตาเนี่ยนะครับตรงตาตรงที่มันเป็นกระจกนะครับมันเป็น clear ใสด้วยนะผมชอบอะไรที่เป็นแบบนี้จังเลยนะครับเข้าใจทำดิแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นหินเนี่ยนะครับก็เป็นหินในตอนที่เฮียแกยกช่วยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยไอ้สัตว์ประหลาดตัวแดงๆเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะว่าชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ยสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยนะครับเนี่ยที่เฮียเขาช่วยนะครับในตอน The Movie ภาคแรกใช่ไหมในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบว่าไอ้กำเนิดเซโร่อะนะครับเนี่ยนะครับมีก้อนหินก้อนหินก็มันเริ่มเลยให้มาทำไมขนาดนี้ก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีมือนะครับมีมือมาให้เปลี่ยนมีมือปล่อยแสงแล้วก็มีมือแบบว่า มีแค่นี้เองมือน้อยมากนะครับแล้วรวมที่ตัวก็มีแค่3ข้างไอ้3คู่นะครับผมนี่ครับนี่คือสำหรับตัวนี้นะแล้วส่วนตัวนี้เพื่อนๆนะอย่างที่บอกครับจุดขยับมันก็ขยับได้ปกตินะช่วงล่างนั้นเนี่ยหมุนเหมือนได้ปกติเลยนะฮะเนี่ยขยับได้ปกติเลยกระโดดเตะกระโดดต่อยได้ปกตินะครับแต่แค่ว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นแขนเนี่ยมันติดเนี่ยติดแล้วแงกแงกเลยจึ๊ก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 นะครับส่วนหัวก็หมุนได้ปกตินะครับการลงสีก็สวยตามมาตรฐานเลยนะครับกับงาน chodo A รุ่นนี้นะเพื่อนๆนะนี่ครับก็สำหรับเจ้าอุลตร้าแมนเซโร่ในเวอร์ชันนี้นะครับยืน X X อย่างเงี้ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย X X เท่ๆแบบนี้ก็ได้อยู่เท่อยู่เหมือนกันพอได้พอได้นะครับผมก็รออยู่ นะครับก็ action ให้เขาหน่อยสิอย่าให้เขายืนตัวตรงๆกันไม่เฟี้ยวมันต้อง act ท่า acting แบบนี้สำหรับครูมูลต้องเฟี้ยวๆแบบนี้นี่ <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้ก็จะไปไวหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยจ้าไปเซโร่ ทีนี้มาที่ตัวนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห กับอุลตร้าเลกูลอสนะครับผม หรือว่า ไอ้หนุ่มพันมือนะครับ Snake in the Shadow นะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมันหล่อมากๆนะเพื่อนๆนะครับเท่เกินนะครับแว็บแรกเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยนะครับที่เขาออกมาที่ Official ประกาศออกมาเนี่ยผมแบบผมรักเลยนะครับว่าอุลตร้าแมนตัวนี้ผมไม่รู้มันชื่ออะไรหรือว่ายังไงเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเท่เกินเท่จ้าดตัวนี้นะครับแหม มันด้วยดีไซน์ทุกๆอย่างต่างๆนะเพื่อนๆนะมันลงตัวไปหมดนะครับมันเท่มันหล่อมันสวยและเป็นอุลตร้าแมนอีกหนึ่งตัวที่ เขาไม่ได้ล่ำแต่เขามีซิกแพคแล้วมันเท่มากนะครับแล้วอีกที่เด็ดที่สุดคือเฮียเขามีรอยสักนะครับโอ้โหมาเป็นรอยสักแบบสิงโตนะครับแล้วยิ่งรู้ว่าแบบว่าเขาแบบเป็นแบบ อุลตร้าแมนกังฟูนะครับเป็นอุลตร้าแมนแบบไอ้หนุ่มพันมือแบบเฉินหลงนะครับผมยิ่งรักเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็ด้วยความที่ดีไซน์หน้าออกมาได้แบบผมว่าหล่อนะครับแต่ว่ามันแอบมีความใกล้เคียงกับคนมากไปนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมแต่มันเท่มากนะครับตัวนี้โอ้โหผมปลื้มมากๆเลยสำหรับเจ้าเลกูลอสนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะ detail รายละเอียดต่างๆสวยงามนะครับตามเหมือนในหนังเป๊ะๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญสำหรับตัวนี้ผมนะหน้าหล่อมากๆนะจ๊ะหน้าไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะครับลงสีก็สวยงามนะครับโดยเฉพาะไอ้ตรงส่วนที่เป็นรอยสักสิงโตเนี่ยผมก็แอบลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะว่าจะรอดไหมนะครับแต่ของผมรอดจ้านะครับผมรอดนะครับผมเรียบร้อยเลยแล้วส่วนที่เป็น กำไลข้อมือนะครับที่เหมือนกับว่าเป็นจุดที่เขาโดนพันธนาการก็ลงสีออกมาได้สวยงามนะตอนแรกผมก็แอบคิดในใจว่าอาจจะต้องแอบเลอะหรืออาจจะไม่ลงมาหรือเปล่าไอ้ส่วนที่เป็นข้อมือสีดำเนี่ยก็แอบลุ้นๆอยู่ว่าเอ๊ะไม่น่าลงมาซะมั้งไม่น่ารอดนะครับแต่ในภาครวมนะครับลงสีออกมาโอเคนะเหมือนเดิมครับด้านหลังไม่ได้ลงอะไรมานะครับ แล้วก็ส่วนลำตัวนะครับก็ลงออกมาได้สวยงามนะครับ color timer ใสตาใสหน้าหล่อปิ๊งปิ๊งลงสีเงินประกายถูกใจครูมวลมากๆนะจ๊ะสำหรับเจ้าเลกูลอสตัวนี้นะครับโอ้ยสวยตัวนี้หล่อตัวนี้ถูกใจเฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยวเนี่ยถูกใจเลยตัวเนี้ยสวยมากนะฮะ หล่อเกินปะคุณนะครับแล้วก็ส่วนที่ของที่แถมมานะครับก็จะมีส่วนที่เป็นมือนะฮะนี่ครับมีมือนะครับมีมือที่แถมมานะครับมีทั้งหมด4คู่นะครับมีมือ4คู่แถมมาให้เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นไฟนะครับเป็นเคลียร์สายเป็นไฟและนะ part สายเป็นไฟแล้วรู้สึกว่าจะอยู่ที่มือนะนี่นะเหมือนกับว่าเป็นแบบหมัดแบบหมัดไฟอ่ะเนี่ยเป็นหมัดเป็นหมัดไฟเนี่ยหมัดสิงโตอะไรของเขาประมาณนั้นนะครับผมโอ้ยเฟี้ยวอยู่นะครับสวยสำหรับตัวนี้นะไอตัวนี้ต้องเอาไปเล่นคู่กับเลโอแล้วก็แอสตานะเพื่อนๆนะเพราะว่าในหนังเนี่ยเขาเป็น ญาติกันเป็นเพื่อนๆกันใช่ไหมนะครับมันต้องมายืนคู่กันนะครับแต่ว่าเลกุลอสนี่คือรู้สึกว่าจะแย่งซีนมากสำหรับผมนะ พวกหล่อไปอ่ะพวกหล่อเกินนะครับ การดีไซน์ตัวนี้แบบ เอาใจครูมวลไปเลยถูกใจมากๆลุ้นให้อยากให้มีซีรีส์ของเขาเองเลย <laughs> นะครับมันเฟี้ยวแล้วมันก็มี The Movie ของเขาเองอีกนะครับอยากให้มีอีกนะครับชอบสำหรับตัวนี้นะผมชอบ character เขามันเท่แล้วก็ยิ่งดูในหนังนะเพื่อนๆนะโอ้โหผมเหมือนดูเฉินหลงอะนะครับไอ้หนุ่มพันมือนะฮะแกจะมีหมัดอะไรของแกหมัดสิงโตหมัดกระเลียนหมัด อะไรของแกผมเฮ้ยนี่มันได้แรงบันดาลใจมาจากSnake in the Shadow อะไรของเฉินหลงปะเนี่ยไอ้ที่ไอ้หนุ่มพันมือ <laughs> นะครับเฟี้ยวดีนะครับนานๆจะเห็นตะแมนลำมวยจีนแบบนั้นนะคือครูมวลชอบนะโดยส่วนตัวครูมวลชอบหนังแบบนั้นอยู่แล้วด้วยนะฮะก็เลยแบบว่าโอ้โหถูกใจตัวนี้เป็นพิเศษนะครับกับเจ้าเลกุลอสนะเพื่อนๆนะกับ character นะครับผมโอเคทีนี้มาของเล่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆการขยับนะฮะพูดถึงการขยับบ้างนะครับการขยับก็ปกติเลยนะขยับได้ปกติทั่วไปเลยครับแล้วก็สวยงามนะครับขยับได้แบบเมามันนะฮะนี่ครับตั้งท่าแอคท่าได้เยอะแยะเลยนะครับนี่ฉีกแข้งฉีกขานะครับให้ทำท่าแบบกังฟูนะครับอะไรเฟี้ยวๆได้หมดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีมือที่เป็นแบบมือแบบเนี้ยเนี่ยมือแบบเนี้ยไอ้มือท่าแบบตั้งรับเฟี้ยวๆแบบนี้เขามีมาให้ด้วยนะครับ โอ้ยเขาปั้นหน้ามาสวยมากเลยว่ะเพื่อนๆนะครับ เฮ้ยชุดนี้ผมว่าเขาปั้นหน้ามาดีนะผมชอบว่ะนะครับผมชุดนี้ปั้นหน้ามาได้ work มากนะอาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ของงานไอ้โชโดเอป่ะว่าจะเป็นงานอุลตร้าแมนต้องปั้นหน้าออกมาแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้แต่ทำไมถึงไม่เป็นเฉพาะไอ้เจ้าเซตทำไมไม่เป็นแบบนี้ด้วยเซตนี่โอ้โหเซ็งเลยนะหน้ามีแผลซะงั้น จะให้มีแผลทำไมวะเนี่ย <laughs> เครื่องตรงนี้จริงๆเลยเนี่ยหน้าตียิงลุงบันนี่นะครับผม โอเคนะครับการขยับก็ผ่านไปนะครับขยับสนุกสนานนะครับตั้งท่าอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยโอ้โหยิ่งเอาไป action แบบนี้นะสนุกเมามันก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูกใจ แฟนๆอุลตร้าแมน ผมคิดอย่างนั้นนะว่าตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในใจของพี่ๆเพื่อนๆกันบ้างแหละนะครับเพราะว่ามันเท่ซะเหลือเกิน แล้วก็ในหนังก็หล่อซะเหลือเกินนะครับอวยกันขี้แตกนะครับผมสวยงามก็สำหรับเจ้าเลกูลอสตัวนี้นะจ๊ะนะครับเพื่อนๆก็สำหรับ 3 ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ อย่างที่บอกครับมาป้ายยากันแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมว่าถ้าดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะโดนใจกันบ้างแหละนะครับผมแต่ครูมนก็เชียร์นะสำหรับ 3 ตัวนี้นะครับแต่ถ้าให้เชียร์จริงๆเนี่ยครูมนเชียร์2ตัวเลกูลอสแล้วก็เลโอนะครับแต่ว่า เลโอตอนนี้รู้สึกว่า จะหายากอยู่นะครับเริ่มหายากแล้วสำหรับเลโอนะครับแต่ก็ยังพอหาได้นะครับแต่ราคาก็น่ารักน่ารักอยู่นะครับเลกูลอสก็โอเคนะครับยังหาได้อยู่เรื่อยๆนะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับส่วนเจ้าเซโร่นี่ก็น่าจะผมว่าน่าจะเกลื่อนเลยนะครับน่าจะปล่อยกันเกลื่อนและน่าจะปล่อยกันราคาถูกด้วยนะครับแต่ส่วนเลกูลอสกับเลโอผมว่าน่าจะยังหากันได้อยู่เรื่อยๆนะครับก็เชียร์นะสำหรับ2ตัวนี้นะครับก็สวยงามมากๆนะครับก็สำหรับสายอุลตร้าแมนผมก็เชื่อว่าพี่ๆน้องๆก็คงจะมีกันไว้แล้วแหละนะครับผมก็สำหรับชุดนี้นะครับผมสวยงามถูกใจครูมวลนะครับสมกับการรอคอยสำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะมันสวยจริงๆนะครับโดยเฉพาะเลกูลอสหล่อเกินนะหล่อจัดขยับก็สนุกนะครับผมลงสีก็สวยนะครับสำหรับงานชุดนี้นะ work นะครับครูมวลเชียร์มากๆนะครับสำหรับ chodo A volume ที่2นะครับสวยงามถูกใจครูมวลมากๆเลยนะครับคือแบบ แจ่มว้าวอะนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะโอเคเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะเอาของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย